ณ เวลานี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว กระผมใคร่ขออนุญาต เรียนเชิญนำแขกผู้มีเกียรติเข้าสู่พิธีบวงสรวงเทพยดาบูชาฤกษ์ ณ บัดนี้นะครับ ลำดับต่อไปนี้ ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการพงศักดิ์เกียรติการค้า ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนทวีธาภิเษกบางขุนเทียนเป็นประธาน ในการจุดธูปเทียนบูชาเครื่องบวงสรวงเทพยดาบูชาฤกษ์ครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
และขอกราบเรียนเชิญนะคะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะร่วมพิธีบวงสรวงเทพยดาบูชาฤกษ์ค่ะกราบเรียนเชิญค่ะ
กระผมใคร่ขอกราบเรียนเชิญ ท่านสมบูรณ์จงเจริญสิริกรรมการสมาคม ท่านธนพลคนทากรรมการสมาคม ท่านสุรชัยเมธีคุณากรผู้จัดการธนาคารกรุงไทยสาขาบางขุนเทียนชายทะเล ท่านแพทย์หญิงจันยาเจนประเสริฐผู้อำนวยการโรงเรียนผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้สูงอายุบางขุนเทียน ขอกราบเรียนเชิญท่าน ร่วมพิธี บวงสรวงบูชาฤกษ์ครับ
กราบเรียนเชิญท่าน พันตำรวจเอกพิเศษพลวุฒินะคะร่วมในพิธีการบวงสรวงวางศิลาฤกษ์นะคะ บวงสรวงเทพยดาบูชาฤกษ์เป็นอันดับแรกค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอกราบเรียนเชิญทุกท่านได้เลยครับ
เรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะคะ
ขอกราบเรียนเชิญครับ ท่านสารวัตรขอกราบเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญค่ะ
แขกผู้มีเกียรติได้เลยครับ ท่านคณะผู้บริหารและแขกผู้มีเกียรติขออนุญาตกราบเรียนเชิญยังมณฑลพิธีได้เลยครับเพื่อเป็นการ เข้าสู่ร่วมพิธีบวงสรวงเทพยดาบูชาฤกษ์ในช่วงเช้านี้นะครับขอกราบเรียนเชิญครับ
ในการทำพิธีบวงสรวงเทพยดาบูชาฤกษ์นะคะ จะนำโดยนะคะท่านพราหมณ์สมศักดิ์เทวสถิตพงศ์หรืออาจารย์กุ้งวัดหัวกระบือนะคะจะเป็นคน จะเป็นผู้นำในการทำพิธีบวงสรวงเทพยดานะคะและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านยังมณฑลพิธีค่ะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ พระเจ้าจะขอรำลึกสรรเสริญเจริญพระคุณถึงพระบิดรยี่สิบเอ็ดคุณพระมารดาสิบสองคุณแม่โพศพสามสิบเก้าคุณพระพุทธเจ้าทั้งห้าสิบหกคุณพระธรรมเจ้าสามสิบแปดคุณพระสงฆ์เจ้าสิบสี่คุณพระอาจารย์ทั้งสิบทิศคุณพระอุปัชฌาย์คุณพระกรรมวาจาจารย์คุณพระอนุสาวนาจารย์คุณพระธรณียี่สิบเอ็ดคุณพระคงคาสิบสองคุณพระเพลิงหกคุณพระพายเจ็ดคุณอักษรสี่สิบเอ็ดคุณอักขระสามสิบสามคุณอัศวาสคุณปัสสวาสคุณมิตรวาสคุณณดวงแก้วทั้งสามประการคุณศีลห้าคุณศีลแปดคุณศีลสิบคุณศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดคุณมรรคสี่คุณผลสี่คุณพระนิพพานหนึ่งจึงรวมเป็นคุณพระนวโลกุตละธรรมด้วยเดชาข้าพระพุทธเจ้าจะทำการสิ่งใดๆขอจงให้ประสิทธิคุณพระฤาษีนารอดคุณพระฤาษีนารายณ์คุณพระฤาษีปรยโกฏคุณพระฤาษีพิลาภคุณพระฤาษีหน้าวัวคุณพระฤาษีตาไฟคุณพระฤาษีสมมิตรคุณพระฤาษีที่มีฤทธิ์ถึงหนึ่งร้อยแปดพระองค์อันทรงฤทธาบารมี คุณพระนเรศวรคุณพระอินทร์คุณพระพรหมคุณพระนารายณ์อวตารคุณพระยมคุณพระการคุณพระจตุโลกบาลทั้งสี่คุณพระมาตุรีคุณพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีอันเป็นที่เคารพนับถือแก่ฝูงชนคุณพระทศพลคุณพระพุทธเจ้าทั้งสามสิบทัศอันเป็นพระมหาบารมี คุณพระธรรมทั้งแปดหมื่นสี่พันพระธรรมขันธ์คุณพระศรีรัตนตรัยคุณพระธาตุคาถาคุณพระสถูปเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์รุ่งโรจน์ชัชวาลคุณพระธรรมวิหารสี่ทั้งหลายคุณพระโมคคัลลาคุณพระสารีบุตรคุณพระอุปคุตเถระคุณพระควัมบดีคุณพระตีนิสิงเหคุณเลขคุณยันคุณพันคาถาคุณว่านและคุณยาคุณตะกุดปิศมรคุณผ้าประเกียรติและมงคลคุณพระมหาศาตราเรืองเดชวิเศษสุดคุณพระอาทิตย์หกคุณพระจันทร์สิบห้าคุณพระอังคารแปดคุณพระพุธสิบเจ็ดคุณพระเสาร์สิบคุณพระฤหัสบดีสิบเก้าคุณพระราหูสิบสองคุณพระศุกร์ยี่สิบเอ็ดคุณพระเกศเจ้าคุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้เคยอุบัติมาขอจงให้ประสิทธิ สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิการิยังตถาคโตสิทธิเตโชชโยนิจังสิทธิลาโภนิรันตรังสัพพะโสถี พระวันตุเม วสาธุสีโลเมพุทธเทวันจะนราเตพรหมเทวตา หะทะเยนรากันเจวะอะเท ปรเมสุราปาเทถะเพชลูกันเจวะสัพพะกัมมาประสิทธิเม สมุหติสมุหตาสมุหเสนารุยะทอนยะคัจฉตาคัจฉมุมหิโอกาเสติติธาติสมุหติสมุหโต อรหังพุทโธนะโมพุทธายะ วสาธุนะคือองค์พระกุกุสันโธ โมคือพระโกนาคม พุทธคือพระพุทธกัสสปะทาคือพระสมณโคดมยะคือพระศรีอริยเมตไตร ขอเดชะพระมหาบารมีพระพุทธเจ้าทั้งห้าพระองค์ได้โปรดเสด็จลงมากำราบปราบหมู่มารไพรีทั้งฝูงผีปีศาจราชทูตผีพูดและผีพรายทั้งฝูงเปรตอสูรกายที่แกล้งทำมารยาสาไทยแกล้งให้มีโรคภัยไข้โรคาทั้งผีโหงผีหาจงอย่ามากล้ำกลายสารพัดที่สุดอาวุธทั้งหลายขอให้เกี้ยวกราดปราบสัตว์ทั้งหลายที่ดุร้ายเหลือขนามทั้งอุบัติและจันไรทั้งคนทั้งใสที่เขาใช้ให้มาขอเดชะพระสัพพัญญูเจ้าได้โปรดเสด็จลงมาทำลายล้างด้วยวิชาข้าพเจ้าจะขอกราบอาราธนาถึงคุณพระภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลอันบริสุทธิ์สวดมนต์วนสายศีลธรรมเป็นน้ำพระพุทธมนต์เป็นมงคลล้างโทษท่านให้ห่างหายสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสารพัดเสนียดจันไรวินาศสันติ ขอให้ปราศจากอันตรายทั้งหลายทั้งปวงจงหนีห่างไกลออกไปจากเขตสถานนอกขอบจักรวาลณการบัดนี้ ข้าแต่พระแม่ธรณีเจ้า องค์สุริยันจันทรา ได้โปรดจงเปิดม่านฟ้าทั้งสี่ทิศแปดทิศ เปิดพระมหาบารมีเป็นมิ่งมงคล สู่ณสถานมณฑลพิธี ณ การบัดนี้ ขอบอกเล่าบอกกล่าวพระภูมิเจ้าที่เจ้ากรุงพาลีพระชัยมงคล เจ้าของที่เจ้าของทางตั้งแต่เก่าแต่ก่อนที่ปกปักรักษาคุ้มครอง โรงเรียนทวีธาภิเษกบางขุนเทียน ข้าพระองค์ในนามสมศักดิ์เทวสถิตพงศ์ จะได้เริ่มต้นประกอบพิธีอ่านองค์การ อัญเชิญเหล่าทวยเทพบุตรเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วสากลโลกที่มีอยู่จริงในจักรวาลแห่งนี้ ได้โปรดเมตตาเสด็จลงมาประทับณพระพาที่ประทับ และถวายเครื่องเซ่นสังเวย ที่ท่านทั้งหลายได้จัดเตรียมไว้ อย่างเรียบร้อย สิ่งหนึ่งประการใด ที่ข้าพระองค์ และทุกท่านที่เข้าร่วมประกอบพิธีกรรมในวันนี้ ได้กระทำการสิ่งหนึ่งประการใด ได้ประมาทพลาดพลั้งไป หรือว่าผิดพลาดพลั้งไป ต่อคุณพระรัตนตรัยทั้งสาม คุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ เหล่าทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่สิงสถิตประดิษฐาน ณโรงเรียนทวีธาภิเษกบางขุนเทียน ขอท่านทั้งหลายได้โปรดเมตตา อโหสิกรรมโทษ ละเว้นโทษ งดโทษ หยุดโทษ และอย่าสั่งซึ่งเมตตา ข้าพระองค์จะประกอบพิธีกรรม หรือทำการสิ่งหนึ่งประการใด ขอจงมีแต่ความสำเร็จ ขอจงมีแต่ความสำเร็จ และขอจงมีแต่ความสำเร็จ ณ การบัดนี้เป็นต้นไป ด้วยเถิด พระเจ้าค่ะ โอมภริตวานเมตังสเมตา พระทันตาอวิคิตจิตตา ปริตังพนัน ตุ สักเค กาเมจะรูเป หิริสิขารตเต จันตริเค วิมาเน ทีเประเถจะคาเม ตรุวนะขหะเน เคหะวัตถุมิเข เต ภุมมาจายันตุเทวา ชระธระวิสเม ยักขะคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวระวะจะนัง สาทะโวเมสุนัน ตุ ธัมมัสสวนกาโล อะยัมพะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัมพะทันตา ธัมมัสสวนกาโล อะยัม พะทัน ตา คณะปีพาทพ่อครูใหญ่ บรรเลงเพลง สาธุการ วัด หนึ่งสองสาม วสาธุนาบัดนี้ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าประดิษฐานอัญชุรี ปนดน้อมขึ้นเหนือเสียนจิโรธเทพยดาเจ้าจงปรีเปรมปราโมทมโนสารจำนง แห่งองค์พระมหากษัตริย์ขัตติยวงศ์เรืองเดชอีกทั้งเท้าไทยเทเวทัวทุกทิสาร วสาธุสักขีข้าพเจ้าขอน้อมทูลอัญเชิญเถิดท่านเทพเทวดาเจ้าซึ่งสิ่งสถิตชั้นชกามาประจรสวรรค์กาเมอยู่ในกรามภพอันจังหวัดวงสังขายะสิทธิกิจจังสิทธิธรรมังสิทธิกริยังตถาคโต สิทธิเตโชชโยนิจังปรมังสุขังอธิตเตโชชัยไตรยตึงตัวโลกธาตุขออัญเชิญมาประสาทประสิทธิ์ให้แก่พวกข้าพเจ้าขอให้ท่านจงมาคุมเสนียดจันไรในสิ่งที่ชั่วเลวร้ายทั้งหลายจงอย่าได้มีเลยพระควัมบดีเจ้าเอ๋ยจงลงมาสิงสู่ในตัวของพวกข้าพเจ้าขออัญเชิญครูเชิญครูมโนรามาสิงอยู่ในดวงใจข้าพเจ้าจะทำการสิ่งใดๆขอให้เป็นกรรมสิทธิ์สหัสสะโตติตังมังรักขันตุสัพพพุทธาชีวหาคาถาเอหิสุนาตุเมพันเตปะระมะมะ โอมมะสงมหาสงสารพัดสงสวาหะ คณะปิ
วางศิลาฤกษ์อาคารสามสองสี่ลทับห้าสิบห้าขอไข่ อาคารเรียนสี่ยี่สิบหกปีศรีทวีธานุสรณ์ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขณะที่อาจารย์บอกว่าข้าพเจ้าทั้งหลายนะครับทุกท่านบอกชื่อนามสกุลของตัวเองนะครับ ข้าพเจ้าทั้งหลาย สมศักดิ์เทวสถิตพงศ์ ขอกราบไหว้บูชา
ขอกราบไหว้บูชา
ทุกท่านที่มา
ทุกท่านที่มา
จากการอัญเชิญ
จากการอัญเชิญ
ที่ได้จัดสรร
ที่ได้จัดสรร
พากันสรรเสริญ
พากันสรรเสริญ
ท่านผู้เจริญ
ท่านผู้เจริญ
ด้วยบารมี
ด้วยบารมี
ตั้งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สมศักดิ์เทวสถิต
นางสาวขวัญฤทัยหานรงค์
เต็มใจจัดสรร
เต็มใจจัดสรร
ถวายเทพเทวัน
ถวายเทพเทวัน
ทุกท่านที่มา
ทุกท่านที่มา
หัวหมูบายศรี
หัวหมูบายศรี
มีทั้งเหล้ายา
มีทั้งเหล้ายา
เป็ดไก่ปูปลา
เป็ดไก่ปูปลา
สิ่งหนึ่งประการใด
สิ่งหนึ่งประการใด
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
สมศักดิ์เทวสถิตพงศ์ ได้ประกอบขึ้นแล้ว
ได้ประกอบขึ้นแล้ว
หรือได้กระทำการสิ่งหนึ่งประการใด
หรือได้กระทำการสิ่งหนึ่งประการใด
ได้ประมาทพลาดพลั้งไป
ด้วยประมาทพลาดพลั้งไป
ผิดพลาดพลั้งไป
ผิดพลาดพลั้งไป
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ทั่วสากลโลก
ทั่วสากลโลก
ที่มีอยู่จริงในจักรวาลแห่งนี้
ที่มีอยู่จริงในจักรวาลแห่งนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้กระทำการสิ่งหนึ่งประการใด
ได้กระทำการสิ่งหนึ่งประการใด
ผิดพลาด
ผิดพลาด
ต่อท่านทั้งหลาย
ต่อท่านทั้งหลาย
ด้วยกายกรรม
ด้วยกายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
โดยระลึกได้ก็ดี
โดยระลึกได้ก็ดี
โดยระลึกไม่ได้ก็ดี
โดยระลึกไม่ได้ก็ดี
โดยรู้เท่าถึงการก็ดี
โดยรู้เท่าถึงการก็ดี
โดยรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
โดยรู้เท่าไม่ถึงการก็ดี
ขอท่านทั้งหลาย
ขอท่านทั้งหลาย
ได้โปรดเมตตา
ได้โปรดเมตตา
อโหสิกรรมโทษ
อโหสิกรรมโทษ
ละเว้นโทษ
ละเว้นโทษ
งดโทษ
งดโทษ
หยุดโทษ
หยุดโทษ
และอย่าสางซึ่งเมตตา
และอย่าสางซึ่งเมตตา
ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งหนึ่งประการใด
ข้าพเจ้าจะทำการสิ่งหนึ่งประการใด
ขอจงมีแต่ความสำเร็จ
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 และขอจงมีแต่ความสำเร็จ
และขอจงมีแต่ความสำเร็จ
ณการบัดนี้
ณการบัดนี้
ด้วยเถิ
ด้วยเถิด
ครับ ก็เดี๋ยวเชิญ คณะปีพาทพ่อครูใหญ่บรรเลงเพลง เส้นเหล้า ครับดินเหล้าเนี่ยฮะ มีแก้วไหมเปิดเหล้าเปิดน้ำนะเชิญเลยครับ ครับวันนี้ก็ได้รับเกียรติจากท่านสารัตน์ม่วงสิรินะครับ ก็ได้ ร่วมในการประกอบพิธีกรรมในวันนี้นะครับแล้วก็ได้ทำพิธีรินเหล้าถวายสังเวยนะครับต่อเราทวยเทพเทวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ได้โปรดเมตตาเสด็จลงมา ประทับณพระเพลงมหาฤกษ์อีกทีก็ได้
ตรงนั้นเก็บแล้ว ตรงนี้ยังไม่มี ลำดับต่อไปเขาทำอะไรต่อครับ อ๋อ แล้วเดี๋ยวค่อยวางศิลาฤกษ์ทีหลัง อ๋อ พี่นุชเดี๋ยวเขาจะไปทางโซนพระก่อน แล้วเดี๋ยววางศิลาฤกษ์ทีหลัง เราก็ไปตรงนู้นก่อน
อะไรนะ
เดี๋ยวเขาจะไปนิมนต์พระ
ปีพาทบรรเลงเพลงมหาฤกษ์อีกทีก็ได้
ขออนุญาตครับขออนุญาต